เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่อง trip.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ด้านการท่องเที่ยว
อ๋อ ครับ
คุ้นๆไหมคะ trip.com เนี่ยแหละ
ฮะ
หลังจากที่ช่วงต้นเดือนธันวาคมคุณผู้ชมนี่โลโก้เขาจะประมาณนี้
ครับ
มีข่าวว่าชาวจีนผวากันแห่ลบแอปนี้ทิ้งกันไปค่ะเพราะมันมีข่าวว่า
โอ้
trip.com เนี่ยไปจับมือกับกัมพูชา เขาก็เลยกลัวว่าเอ้ยข้อมูลเวลาที่จะกรอกไปในแอปนี้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ มันจะหลุดไปในมือในรังสแกมเมอร์ เพราะกัมพูชาเป็นรังสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลายคนก็รู้ เขากลัวกันแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยรีบไปลบแอปนี้ หลังจากปล่อยให้ไฟเนี่ยลามทุ่งกันมาอยู่ 2 สัปดาห์จนล่าสุดค่ะ บริษัท trip.com ออกมาประกาศยกเลิก ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวกับกัมพูชาแล้วนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีการขายข้อมูลผู้ใช้ให้กับกัมพูชาอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ ไปดูต้นเรื่องกันหน่อยว่ามันมาจากไหน จากนี่เลยสำนักข่าวคาแมร์ไทมส์ค่ะ คุณผู้ชม
ครับ
คือวันที่ 17 มกราคมปี 68 เป็นภาพของเจนซุน ซึ่งเป็น CEO เข้าพบและก็ถ่ายรูปกับฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา พร้อมประกาศจับมือทำแคมเปญการตลาดดิจิทัล เพื่อเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของกลุ่มเป้าหมายนำไปทำแพ็กเกจการท่องเที่ยวแบบครบวงจร ตั้งแต่การเดินทางเข้าออกประเทศ การจองที่พัก ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง ดราม่าในจีนคือหนักมากนะคะ ตั้งแต่ต้นธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นช่วงไล่เลี่ยกับที่กองทัพกัมพูชา โจมตีไทย แล้วก็มีทหารไทยเนี่ยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาด รวมไปถึงมีข่าวผู้เสียหายจากสแกมเมอร์เยอะมากๆ เลยทำให้นักท่องเที่ยวจีนค่ะเริ่มกังวลแล้วก็มีการนำข่าวนี้มาตั้งข้อสังเกตกัน เขากลัวว่าข้อมูลส่วนบุคคลนั้นจะไม่ปลอดภัย
อืม
มีการท้วงติงไปยังแพลตฟอร์ม แต่ก็ไม่มีการชี้แจงนะคะ จนในที่สุดค่ะคุณผู้ชมเกิดปรากฏการณ์คือคนจีนแห่ลบบัญชีหยุดการใช้แอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
แล้วก็ยกเลิกการท่องเที่ยวทั้งที่เป็นช่วง high season ด้วย
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เองก็ส่งผลกระทบกับบริษัทอย่างหนักเลย จนกระทั่งวันนี้ค่ะ 16 ธันวาคม Trip.com Group เผยแพร่แถลงการอย่างเป็นทางการชี้แจงกับเรื่องนี้เลยนะคะ บอกว่ายืนยันความร่วมมือเป็นเพียงความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น รูปแบบความร่วมมือไม่แตกต่างจากข้อตกลงที่ trip.com Group มีร่วมกับหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวหลายประเทศทั่วโลกเพื่อเสนอผลิตภัณฑ์
ครับ
ไม่ได้มีการเปิดตัวแคมเปญใดๆนะคะที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามทางบริษัทรับทราบถึงความกังวลของผู้ใช้งานจึงตัดสินใจ ระงับความร่วมมือดังกล่าวกับกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย และไม่มีการแลกเปลี่ยนใช้งานข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานในทุกกรณี
อืม
ให้มั่นใจได้นะคะ
ครับ